ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับมาดูตะกร้อเหลี่ยม แลกข้ามฟรีสไตล์นะครับฝั่งที่หันหลังนะครับ ทีมงานปากน้ำนะครับเสื้อสีเหลืองพี่บานนะครับพี่บานปากน้ำจับคู่กับทางด้านน้องมิวปากน้ำนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับ เป็นทีมงานนางฟ้านะครับ ตัวทำนะครับหน้าขวาเสื้อสีออก ม่วงๆหน่อยนะครับ เป็นน้องแคทนะครับเสื้อสีเหลืองก็เป็นน้องป๋อนะครับแล้วก็เสื้อสีดำเป็นทางด้านของป๋าตี๋เตาปูนนะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับแลกข้ามฟรีสไตล์ระหว่างน้องมิวกับทางด้านของน้องแคทนะครับ เกม10พี่บันเกมเท่าไหร่พี่บันเกมเท่าไหร่13เตะเท่าไหร่
เข้ามาในสนาม
ฝั่งละ4,000
ตามนักกีฬา
เกม13แต้มไม่มีเดียวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 8,000 บาทนะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ ปกตินะครับฝั่งทางทีมงานปากน้ำนี่จะ3คนนะครับ แต่ว่าพี่หลวยนะครับ ไม่ได้มานะครับ
เนื้อบางมากเลยนะ
ทางทีมงานแจ้งว่าเกิดอาการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถจะลงแข่งขันได้ก็เลยต้องต่อให้ฝั่งโน้น3คนนะครับฝั่งทางด้านปากน้ำนี่เหลือแค่2คนนะครับแต่ว่าเป็นเหลี่ยมแรกข้ามเหมือนเดิมนะครับระหว่างน้องมิวกับทางด้านของน้องแคทนะครับ สกอร์ตอนนี้ฝั่งทางพี่บานนี่ขึ้นนำไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมนะพูดคุยทักทายกันได้นะครับฝั่งทางซ้ายมือนะครับกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับ ขาตั้งกล้องมีอันเดียวนะครับ
ปกติแกก็มาไวนะวันนี้แกมาช้า
ยังนะฮะสำหรับคุณกิฟจินะครับสอบถามมาว่า พิชิตเตะหรือยังครับยังนะครับยังไม่ได้เตะนะครับเพิ่งมาถึงนะครับมาถึงเห็นคู่นี้นะครับเตะก็เลยไลฟ์สดให้แฟนเพจได้รับชมนะครับเป็นคู่แรกในรายการสำหรับวันนี้นะครับปากน้ำปะทะทีมงานนางฟ้านะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับครับผมสวัสดีครับ เจอกันมาแล้วที่สนามรามอินทรานะครับเป็นฝั่งทางด้านของทีมงานนางฟ้าเบียดเอาชนะได้อย่างสุดมันนะครับแต้มเดียวนะครับท้ายเกมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือของทางด้านทีมงานปากน้ำนะครับสำหรับพี่บานกับน้องมิวนะครับดูว่าจะแก้มือได้ไหมนะครับ มาวันนี้ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีนะครับขึ้นนำไปค่อนข้างจะห่างนะครับ เดี๋ยวดูสกอร์ฝั่งโน้นก่อนนะฝั่งนี้ได้5แต้มนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทาง ช่อง YouTube บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆแล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เวลาผมไลฟ์สดหรือว่าผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูนี่จะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับตอนนี้ทางด้านของน้องป๋อนะครับเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ดูเช็คอาการก่อนนะครับว่าจะไหวไหมนะครับถ้าไม่ไหวก็คือเหลือ 2-2 นะครับเป็นทางด้านของพี่ตีกับทางด้านน้องแคทนะครับ เจอกับทางด้านพี่บานกับทางด้านของน้องมิ้วเลยนะครับ เป็นตัวแรกข้ามผู้หญิงนะครับกับผู้ชายนะครับ ทางด้านปากน้ำนี่ก็เป็นทางด้านของน้องมิ้วผู้ชายนะครับส่วนฝั่งโน้นน้องแคทนะครับเตะครึ่งรอบนะครับเตะได้หนักได้แรงเหมือนกันนะสำหรับน้องแคทนะครับเป็นผู้หญิงแต่ว่าเตะ ดีนะครับส่วนน้องมิ้วนี่ก็มีลูกกระโดดปาดข้ามเขียวลูกตีหัวแล้วก็ลูกกระโดดเตะเต็มรอบหลากหลายนะครับในจังหวะการเข้าทำนะครับ แต่ว่าเคยเตะกันมาแล้วนี่แพ้นะครับแพ้ไปอย่างเฉียดฉิวที่สนามรามอินทรา40นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเบรกเกมอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ พอดีผมเข้ามาไลฟ์สดนี้จะอาจจะช้าเกินไปนะครับเพราะว่าสกอร์นี่ไหลเร็วนะครับเจอพี่บานนี่เสิร์ฟกินไปหลายเม็ดนะครับ ตอนนี้เช็คสภาพความพร้อมแล้วนะครับ ดูนะครับว่าจะแจ้งทางด้านกรรมการว่ายังไงครับน้องปอยังไหวนะครับยังสู้ได้นะครับ ก็ยังเหลือ3คนเหมือนเดิมนะสำหรับฝั่งโน้นนะครับ เอาละเกมเริ่มต้นต่อนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของทีมงานนางฟ้ากับทีมงานเตาปูนนะครับรีมทีมกันนะครับ ได้เปิดเกมเสิร์ฟนะสำหรับทางด้านของป๋าตีเตาปูนนะครับ แต้ม0-5นะครับเกมเสิร์ฟนะครับพี่ตีนะครับตัดหยอดมาหาพี่บานรับ 1-2 ไหลเข้าไปนะสวยนะครับ โอ้นี่นะครับจังหวะการทำหน้าเน็ตหลากหลายนะครับสำหรับน้องมิวมีลูกกระโดดปาดฟาดกระทืบนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับลูกเวอร์กำกึ่งนี้แกกระโดดตามน้ำได้สูงนะครับ แต้มตอนนี้5-0นะพี่บานนะครับเสิร์ฟกระแทกไปหาน้องปอรับไหลเข้ามานะครับสวยจังหวะนี้เตะไม่เหลือนี่นะครับลูกครึ่งรอบของน้องแคทนะครับ
เห็นบ่มานี่ละเดี๋ยวก็ลงนี่ละ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเริ่มจะตั้งลำได้แล้วนะครับสำหรับฝั่งโน้นนะครับ ต้นเกมนี้ยังจูนกันไม่ติดนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่าง ซ้อมมานะไม่ได้ไปซ้อมด้วยกันนะสำหรับฝั่งโน้นนะครับไม่ใช่ค่ายเดียวกันนะครับมาทีมกันนะครับ แต้ม0-5นะครับ ตีเสิร์ฟเช็คมาทางด้านของน้องมิวเปิดพี่บานไหลลูกต่ำลูกนี้ปาดยาวไปดีนะครับเนี่ยการแก้เกมของแกทำได้ดีนะครับสำหรับน้องมิวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับนำอยู่ 5-0 เกม 13 ไม่มีดิวนะครับ แต้ม 5-0 นะครับพี่บานไล่เส้นไปหาน้องป๋อเปิดไหลเข้ามาลูกนี้ แตะหย่อนหน้าเนตนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นคู่แรกในรายการสำหรับวันนี้นะครับ
0-5
ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับแต้ม 0-5 นะครับ พี่ตีนะครับไล่หน้าซ้ายของน้องมิวนะครับ พี่บานไหลเข้าไปโอ้โหเจาะหัวเน็ตนะครับไม่เหลือนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับนำอยู่ 5-0 นะครับ
5-0
เต็ม 5-0 นะครับพี่บานนะครับเสิร์ฟเช็คไล่เส้นไปโอ้โหเข้าหน้าซ้ายของน้องป๋อแตกนะครับได้อีก1แต้มนะครับ เป็น 6-0 เลยนะครับ นี่นะเกมเสิร์ฟของพี่บานนะครับทำลายจังหวะเกมรับของทางด้านพี่บานนี่เมหลบมุมกล้องให้พี่หน่อย ไปหาพี่ตีเปิดป๊อกเดียวน้องป๋อไหลเข้ามาน้องแคทจอหัวเน็ตลูกนี้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ดูว่าไข่แตกจะแตกไหมนะครับ 0-6 นะครับครึ่งทางแล้วนะครับ เสิร์ฟมาหาน้องมิวนะครับพี่บานยกไปโอ้มาวันนี้มาดีนะสำหรับพี่บานปากน้ำนะครับยกปริมๆนะครับ ไปเตะที่สนามรามอินทรานี่ยกหลุดไปเยอะนะครับทำให้น้องมิวนี่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับในที่สุดก็แพ้ไปนะครับ แต่มาวันนี้มาดีแล้วก็สตาร์ทเริ่มต้นสวยด้วยนะ 6-0 ไปโยงหลังนะครับเอาเปิดไปไหนพี่ตีไหลเข้ามายังได้อยู่ นะครับเป็นตัวยกอาชีพด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับฝั่งโน้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้องป๋อหรือว่าทางด้านของพี่ตีนะครับ ป้อนเกมได้ดีนะครับ คู่นกกล้องเตะยังครับพม่าเดินสายยังนะครับยังไม่เตะนะครับ คู่นี้คู่เป็นคู่แรกนะครับเพิ่งเป็นคู่แรกนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับน้องเพชรนะครับเพชรปีนังที่เข้ามารับชมนะครับ
แรกข้ามฟรีกับป๋าพง
คู่ต่อไปก็เป็นเวทอาวุโสแลกข้ามนะครับคู่ต่อไปนี่เป็นทางด้านของป่าย่งเตาปูนแลกข้ามฟรีสไตล์กับทางด้านของป๋าพงคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับแต่ว่ามาดูคู่นี้ก่อนนะครับคู่แรกนะครับ ผู้หญิงกับผู้ชายแลกข้ามกันนะครับ 0-6 นะครับโยงหลังมาจังหวะนี้ออกนะครับโอ้เกมเสิร์ฟนี้ยังไม่มานะครับทางด้านของทีมงานนางฟ้านะครับ เต็มนะครับ 6-0 จี้ไปหาน้องแคทออกมาช่วยเปิดแล้วนะสำหรับน้องแคทนะครับ ช่วงแรกนี่ปล่อยให้ทางด้านของพี่ตีกับทางด้านของน้องปอนะครับออกคุมเกม2คนนะครับทำให้เป็นรองในเกมรับนะครับมาช่วงหลังก็เลยต้องออกไปเปิดช่วยนะครับทำให้มุมเจาะนี่จะยากหน่อยนะครับ
0-6
แต้ม 0-6 นะครับเกมเสิร์ฟ โยงหลังมาลูกนี้ พี่บานไหลเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าจะห่างเอาโอ้นะครับ ยก ขานะครับลูกแฉลบนะครับ แต้มนะครับ6-0นะครับ พี่บานเสิร์ฟจี้ไปหาน้องแคทเปิดทางด้านของน้องป๋อไหลมาลูกห่างนะครับเตะมาออกนะครับยกห่างนะครับเตะไม่ได้นะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น7-6แล้วนะครับ
แต้มเปลี่ยนฝั่งได้นะครับฝั่งกลางมี
ดูนะครับว่าจะเปลี่ยนฝั่งไหมนะครับเพราะว่า7แต้มนะครับ ขอเปลี่ยนฝั่งนะครับทางด้านของทีมงานนางฟ้ามาอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนทางด้านของปากน้ำก็ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับดูว่า7แต้มหลังนะครับ รูปเกมจะเปลี่ยนด้วยไหมนะครับ
ผู้จัดพยายาม
นำห่างเลยนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้แต้มเลยนะครับ
ผู้มีความไม่ลงตัวนะครับ 7-0
แต้มนะ7-0นะพี่บานนะตัดยอดมาหาพี่ตีโอ้โหได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเสิร์ฟดีนะสำหรับพี่บานนะครับ มาวันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับในเกมเสิร์ฟเกมยกนะครับ
เดี๋ยวต้องกินเราจะไปอยู่
แต้มนะครับ8-0จี้หน้าซ้ายน้องป๋อพี่ตีหงายเลข4เข้าไปสวยโอ้เตะไม่ข้ามอีกแล้วสำหรับน้องแคทเกิดอะไรขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น9-0นะครับ นะต้องเบรกเกมเสิร์ฟพี่บานให้ได้นะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ เม็ดแรกต้องมาก่อนนะครับ
9-0
แต้ม9-0นะพี่บาน เสิร์ฟไม่ข้ามนะเอานะครับดูนะครับต้องลุ้นเอาใจช่วยฝั่งนี้นะครับแต้มแรกจะมาได้ไหมนะครับ ครับสวัสดีน้องรามี่ด้วยนะครับเข้ามารับชมแล้วก็แจ้งสัญญาณภาพมานะครับว่าสัญญาณภาพและเสียงชัดเจนนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ แต้ม0-9นะพี่ตีจี้ไปตรงหัวพี่บานครับยกไหลมาน้องมิ้ว เล่นฝ่าเท้ายังได้นะโอ้ยน้องแคทนะครับ ตั้งตัวไม่ทันนะครับ
0
แต้ม9-0นะครับพี่บานเสิร์ฟมา น้องป๋อไหลไป เตะไปจังหวะนี้ออกอีกแล้วนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็น10-0นะครับขึ้นหลัก10แล้วนะครับ โอ้ไม่นึกว่าแต้มมันจะขาดขนาดนี้นะครับเพราะว่าเตะอยู่ที่รามอินทรานี่สกอร์นี่เบียดแต้มเดียวนะครับ ฝั่งรามอินทรานี่เขาเกม12แต้มนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเบียดเอาชนะ12-11เมื่อ เสาร์ที่แล้วนะครับ มาวันศุกร์วันนี้นะครับทางด้านของปากน้ำนี่ขอแก้มือนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
0-10
แต้ม0-10นะครับ เสิร์ฟไปได้ไหมยังไม่ยอมให้ได้แต้มนะสำหรับทางด้านของน้องมิ้วนะครับ โอ้นะปาดมาดีนะครับ เต็ม10-0นะครับพี่บานะครับตัดยอดมาออกลูกกักแต่ยังเปิดได้อยู่น้องป๋อไหลเข้าไปลูกนี้ น่ากว่าจะ ทำแต้มได้แต่ละแต้มนะครับ เป๋ไปเป๋มาเหมือนกันนะครับ
0-10
แต้มนะครับ0-10นะครับ เสิร์ฟไปหาพี่บานยกไหลมา น้องมิวเตะมาติดเกี่ยวแลกข้ามนะครับเสียนะครับ เป็นการแลกข้ามกันระหว่างน้องแคทกับทางด้านของน้องมิวนะครับ
0-10
แต้ม0-10นะครับ โอ้ยเสิร์ฟดีด้วยนะครับแต่ก็เป็นแต้มนะครับขยับไปอีกหนึ่งแต้มเลยนะเกมเสิร์ฟพี่บานนี่ ถือว่าสุดจริงๆนะมาวันนี้นะครับ เสิร์ฟทำแต้มอย่างเดียวเลยนะครับ11-10นะครับดูว่าจะได้ไข่ไปกินไหมนะสำหรับทางด้านของทีมงานนางฟ้านะครับ มาอีกแล้วนะได้อีกหนึ่งแต้มขึ้นแท่นไปแล้วนะเรียบร้อยนะครับ12-0นะครับไม่อยากจะเชื่อนะครับมาวันนี้นะครับ ดูนะฮะจะทำเซอร์ไพรส์ให้ทางทีมงานนางฟ้าไหมนะครับ12-0นะครับเกมไม่เกมเสิร์ฟใส่น้ำหนักมาน้องป๋อไหลเข้าไปยอมไหมยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมให้เกมศูนย์แน่นอนนะครับ
เกมศูนย์นะครับ มาดูว่าคู่นี้จะจบที่สกอร์ไหนใครชนะครับ0-12
0-12นะครับพี่ตีนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาน้องมิวเปิดพี่บานไหลมา นี่นะฮะยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะทีมงานปากน้ำนะครับเกมเปิดเกมยกและก็เกมเตะด้วยนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ
แต้มในเกม
ดูนะครับว่าจะเกมได้ไหมนะครับ
12-0
12-0นะครับพี่บานนะครับเสิร์ฟตัดยอดมานะครับน้องป๋อรับ 1-2 ไหลไปลูกนี้น้องแคท ยังได้นะครับ โอ้โหนะครับ ต้องลุ้นให้ฝั่งนี้ได้แต้มก่อนนะครับ
0-12
0-12นะครับพี่ตีจี้ช่องกลาง พี่บานยกสวยนะครับโอ้โหนะครับ ยกไม่ล้นไม่เสียเลยนะครับ วันนั้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะพี่หลวยหรือเปล่านะเพราะว่าพี่หลวยลงมาเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับเปิดหลุดเปิดเสียไปเยอะนะครับ เอาละพี่ตีเปิดให้น้องป๋อไหลเข้าไปนะครับน้องแคท ลูกนี้ยังเตะพลิกเน็ตลงนะครับ
0-12
เต็มนะครับ0-12นะครับตัดยอดมาหาพี่บานเอาเปิดบล็อกเดียวลูกนี้น้องมิวต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวยังได้นะครับ
มาดูว่า
โอ้โหนะ
จะ เกมศูนย์หรือไม่สำหรับปากน้ำนะครับแต้มมีของน้องแคทน้องป้อแล้วก็พี่ตีนะครับ
โอ้โหนะ
แต้มในเกม 12-0
โอ้ลูกตะกร้อมาโดนนะครับ มาโดนโทรศัพท์นะครับ เกมเลยนะครับ ขออภัยนะทางแฟนเพจนะครับตะกร้อมาโดนโทรศัพท์ตกนะครับ โอ้นะไม่ได้ดูช็อตลูกเกมนะครับ ก็ขอแต่ไลฟ์สดไปก่อนนะฮะสวัสดีนะครับ
ประสบการณ์สร้างกระดูกให้นักกีฬานะครับสปอนเซอร์ใจดีอย่างต่อเนื่อง